I won't lie down and I won't, oh, I won't lie down and I can't do this without you. I won't lie down and I won't.
สวัสดีครับพบกับสรุปข่าวลิเวอร์พูลเราเริ่มต้นกันที่น่าเสียดายไหมแต่แข้งที่เจอร์เก้นคล็อปอดได้มาร่วมทัพลิเวอร์พูล เสียดายไหมที่ปล่อยหลุดมือตั้งที่ลิเวอร์พูลตกเป็นข่าวตามล่าตัวติโบ เวอร์เนอร์กองหน้าของอาร์บาเลซิกมานานเนิ่นนานนะครับแต่ตอนนี้มันก็กลับกลายเป็นว่าเชลซีมีโอกาสที่ดีที่สุดจะได้ตัวเขาไปร่วมทัพหลังจากว่ากันว่าสิงโตเงินครามเชลซีพร้อมที่จะจ่ายค่าฉีกสัญญาของเขาอยู่ที่ 50-52 ล้านปอนด์ด้วยกัน แน่นอนนะครับว่าการอดได้ตัวติโบ เวอร์เนอร์น่าจะทำให้เจอร์เก้นคล็อปเสียดายในระดับหนึ่งเพราะเขาเองชื่นชอบฝีเท้าของกองหน้าชาวเยอรมันมากๆแต่นี่ก็ไม่ใช่ครั้งแรกที่เจอร์เก้นคล็อปต้องผิดหวังกับการอดได้แข้งที่เป็นเป้าหมายมาร่วมทีมด้วยกันที่แอนฟิลด์วันนี้เราจึงขอย้อนกลับไปดู 5 แข้งเด่นๆที่เขาอดได้มาร่วมทัพและมาประเมินกันนะครับว่าการชวดแข้งเหล่านั้นมันน่าเสียดายมากแค่ไหนนะครับ 1. อเล็กเตเชรากองกลางตัวรุก ด้วยการที่เจอร์เก้นคล็อปเข้ามารับงานคุมทีมลิเวอร์พูลในช่วงเดือนตุลาคมในปี 2015 ทำให้เขาได้เริ่มทำการเสริมทัพเป็นครั้งแรกในตลาดช่วงเดือนมกราคมในปี 2016 ซึ่งเจ้าตัวก็ไม่รอช้าในการสร้างทีมขึ้นมาใหม่เพราะเขามีลิสต์นักเตะที่ต้องการหลายคนและหนึ่งในนั้นก็คือเตเชรา ตอนนั้นดาวเตะชาวบราซิเลียนกำลังท็อปฟอร์มสุดๆกับชัคตาร์โดเนตโดยในช่วงแรกของฤดูกาล 2015 ถึง 2016 เขาทำได้ถึง 26 ประตูจากการลงเล่น 26 นัดในทุกฤดูกาลซึ่งลิเวอร์พูลก็ให้ราคาเขาสูงถึง 35 ล้านยูโรแต่ชัคตาร์โดเนตต้องการเงินจำนวน 50 ล้านยูโรและสุดท้ายดีลก็ล่มลงไปโดยที่เจอร์เก้นคล็อปตอบถึงประเด็นนี้ว่ามันไม่ใช่ว่าเราไม่มีเงินมากพอหรืออะไรก็ตามหรอกนะครับแต่คุณต้องทำงานด้วยความเคารพต่อเรื่องต่างๆและไม่ทำอะไรพล่อยๆนั่นคือสิ่งที่เราต้องทำนี่นับเป็นเรื่องที่น่าเสียดายสำหรับเตเชล่าเป็นอย่างมากเพราะเขาเคยเปิดใจตามตรงนะครับว่าอยากย้ายไปอยู่กับลิเวอร์พูลสุดๆทีมได้รับข้อเสนอจากลิเวอร์พูลแต่ข้อเสนอมันก็โดนปฏิเสธไปผมไม่รู้หรอกว่าทำไมถึงเป็นอย่างนั้นมันมีแค่ทีมเดียวที่ยื่นข้อเสนอเข้ามาขอซื้อตัวผมและชัคตาร์โดเนตก็ปฏิเสธมันผมรู้ดีว่าเอเย่นต์ของผมยังพยายามทำทุกอย่างเท่าที่จะทำได้เพื่อช่วยให้ผมได้ย้ายไปอยู่กับลิเวอร์พูล แต่ท้ายที่สุดแล้วนะครับเตเชล่าก็ได้ย้ายทีมในช่วงเดือนกุมภาพันธ์ของปีนั้นแต่มันแค่เป็นการย้ายไปเล่นกับเจียนซูซูหนิงทีมในลีกประเทศจีนหลังจากที่ทีมดังกล่าวยอมจ่ายค่าตัว 50 ล้านยูโรซึ่งเขาก็โชว์ฟอร์มได้โดดเด่นพอสมควรโดยการทำไป 63 ประตูจากการลงเล่น 133 นัดในทุกรายการให้กับซูหนิงแต่ที่แน่นอนว่ามันเปรียบเทียบไม่ได้เลยกับโอกาสที่เขาจะเล่นกับทีมระดับลิเวอร์พูลและไม่แน่ใจนะครับว่าเตเชล่าอาจจะไปได้สวยกับลิเวอร์พูลก็เป็นได้เพราะในตอนนี้เขากำลังขาดกองกลางตัวรุกชั้นยอดอยู่พอดี จากการที่มิดฟิลด์ตัวกลางหลักๆในตอนนี้ต่างก็เป็นพวกสไตล์เก็บบอลเอาไว้กับตัวหรือไม่ก็มิดฟิลด์ตัวรับส่วนกองกลางตัวรุกอย่างนาบีเกต้าก็โดนอาการบาดเจ็บเล่นงานอย่างต่อเนื่องจนแทบยังไม่ได้มีโอกาสได้โชว์ฟอร์มเก่งกับทีมอีกเลย ความน่าเสียดายที่ลิเวอร์พูลอดได้ตัวมาร่วมทีมอยู่ที่ 1.5 ต่อเต็ม 5 คะแนนนะครับ เราไปต่อรายที่ 2 กันเลยนะครับนั่นก็คือนาบิลเฟคีตำแหน่งปีกและกองกลางตัวรุก แฟนบอลลิเวอร์พูลแทบทุกคนที่จะตื่นเต้นกันสุดๆในตอนที่มีภาพหลุดออกมาว่าเฟคีสวมเสื้อลิเวอร์พูลเป็นที่เรียบร้อยแล้วแถมยังถึงขั้นมีภาพที่แสดงเห็นว่าลิเวอร์พูลทำการสัมภาษณ์เขาลงสถานีโทรทัศน์อย่างเป็นทางการของสโมสรอีกด้วยจนดูเหมือนกับว่าเขาจะมาเป็นลูกทีมคนใหม่ของเจอร์เก้นคล็อปในฤดูกาล 2018 ถึง 2019 อย่างไรก็ตามสุดท้ายดีลนี้ก็ต้องล่มลงไปในช่วงโค้งสุดท้ายแบบช็อกหลังจากที่โอลิมปิกลียงต้นสังกัดของเฟคีณตอนนั้นออกมาแถลงการว่าโอลิมปิกลียงขอแจ้งให้ทราบว่าการเจรจากับลิเวอร์พูลและนาบิลเฟคีในเรื่องการย้ายทีมของกัปตันทีมลียงไม่ประสบความสำเร็จและลียงก็ตัดสินใจที่จะยุติการเจรจา ว่ากันว่าต้นเหตุที่ทำให้ดีลนี้ล่มลงไปก็เป็นเพราะลิเวอร์พูลมาตรวจพบว่าเขามีปัญหาทางด้านหัวเข่าในตอนที่ทำการตรวจร่างกายโดยในตอนนั้นเจ้าตัวเจ็บตรงนี้มานานพอสมควรแล้วซึ่งมันก็ทำให้ เฟคีต้องกลับไปอยู่กับลียง ก่อนที่เมื่อช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาเขาจะได้ย้ายไปเล่นกับเรอัลเบติส แน่นอนว่าฟอร์มของเฟคีไม่สามารถเทียบชั้นกับซาดิโอมาเน่หรือโมเมดซาลาห์ได้นะครับเพราะซีซั่นนี้เขาทำไปเพียงแค่7ประตูกับ6แอสซิสต์จากการลงเล่น23นัดในทุกฤดูกาลแต่ในอีกมุมหนึ่งก็เป็นดีลที่น่าเสียดายสำหรับลิเวอร์พูลนิดหน่อยหลังจากซีซั่นนั้นเฟกีสร้างความปั่นป่วนให้กับแนวรับของทีมในระดับลาลีกาสเปนได้ดีอย่างเช่นการเลี้ยงบอลผ่านคู่แข่ง 3.3 ครั้งต่อเกมเรียกฟาวล์ 3.8 ครั้งต่อนัดและผ่านบอลเข้าเป้าถึง 82.1% เป็นต้น ความน่าเสียดายที่ลิเวอร์พูลอดได้ตัวมาร่วมทีมอยู่ที่ 2.5 ต่อคะแนนเต็ม 5 3. อุสมานเดมเบเล่ตำแหน่งกองหน้าและปีก หลังจากที่ขึ้นมาเล่นทีมชุดใหญ่ของแรนส์ในฤดูกาล 2015-2016 เดมเบเล่ก็ฉายแววได้ทันทีโดยการทำไปถึง 12 ประตูจากการลงเล่น 29 นัดในทุกรายการและมันก็ทำให้เขาตกเป็นข่าวกับหลายทีมในทวีปยุโรปหลังจบซีซั่นนั้นซึ่งหนึ่งในนั้นก็คือลิเวอร์พูล เจอร์เก้นคล็อปจริงจังกับการเอาเดมเบเล่มาร่วมทัพให้ได้จนถึงขั้นไปเจรจากับเดมเบเล่ด้วยตัวเองแต่สุดท้ายก็ได้คำตอบที่ผิดหวังและเดมเบเล่ก็ออกมาเล่าถึงการพบปะกันในครั้งนั้นว่าผมได้เจอเจอร์เก้นคล็อปที่กรุงปารีสแต่ผมบอกเขาไปว่าผมตัดสินใจที่จะเล่นให้กับ โบรุสเซียดอร์ทมุนด์แล้ว แม้ว่าจะทำได้เพียง 10 ประตูจากการเล่น 49 นัดในทุกฤดูกาลกับดอร์ทมุนด์ในซีซั่น 2016-2017 แต่มันก็ทำให้เดมเบเล่ได้ย้ายไปอยู่กับบาร์เซโลนาในฤดูกาลต่อมาทำให้ตอนแรกดูเหมือนว่าเจอร์เก้นคล็อปจะพลาดเพชรเป็นงามไปแล้วแต่ความจริงมันก็ไม่ได้เป็นอย่างนั้นเพราะจนถึงณตอนนี้เดมเบเล่ยังไม่สามารถโชว์ฟอร์มเก่งแบบคงเส้นคงวากับลิเวอร์พูลได้ แต่ในทางกลับกันเจอร์เก้นคล็อปก็มีตัวเลือกในแนวรุกให้ใช้งานมากพอสมควร จนทำให้การพลาดคว้าตัวเขาไม่น่าเสียดายเท่าไหร่นัก ความน่าเสียดายที่ลิเวอร์พูลอดได้มาร่วมทีมอยู่ที่0คะแนนต่อคะแนนเต็ม5 4. มาริโอ เกเช่ตำแหน่งกองกลาง ถ้าจะบอกว่าเกเช่เป็นลูกรักคนหนึ่งของเจอร์เก้นคล็อปก็คงไม่ผิดนัก หลังจากที่ทั้งคู่ร่วมงานกันตั้งแต่ตอนที่เจอร์เก้นคล็อปกุมเหงียนของโบรุสเซียดอร์ทมุนด์อยู่ขนาดตอนที่เกเช่ย้ายไปอยู่กับไบเยิร์นมิวนิกกุนซือชาวเยอรมันยังบ่นเสียดายอยู่เลย ว่าลูกทีมคนโปรดของเขา ต้องไปเล่นให้กับทีมคู่อริตัวฉกาจ ด้วยเหตุผลนี้ตอนที่เกเช่ตัดสินใจบอกลาไบเยิร์นมิวนิกในฤดูกาล 2016 มันเลยมีข่าวลือว่าเจอร์เก้นคล็อปอยากจะดึงเกเช่มาร่วมงานกันอีกครั้งที่ลิเวอร์พูลมากๆและตอนนี้หลายคนก็เชื่อว่าดีลนี้น่าจะเกิดขึ้นแต่สุดท้ายเกเช่ก็เลือกย้ายไปซบดอร์ทมุนด์โดยที่เจ้าตัวให้สัมภาษณ์ภายหลังผ่านทางสารคดีของตัวเองเมื่อปี 2018 ว่าผมตัดสินใจที่จะย้ายออกจากไบเยิร์นมิวนิกและเจอร์เก้นคล็อปก็สนใจที่จะดึงเอาผมไปอยู่ด้วยกับลิเวอร์พูลแต่ที่จริงแล้วตอนนั้นผมก็สนใจที่จะร่วมงานกับเขาอีกครั้งเหมือนกัน ตอนนี้ผมก็ยังรู้สึกแบบนั้นอยู่เขาเป็นกุนซือระดับโลกและนั่นเป็นสาเหตุที่ทำให้มันเป็นทางเลือกหนึ่งอยู่เสมอผมตัดสินใจมาอยู่กับโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ก็จริงแต่มันก็ไม่ได้เป็นการตัดสินใจเพราะลิเวอร์พูลหรือเจอร์เก้นคล็อปไม่ดีพอมันตรงกันข้ามเลยต่างหาก ด้านเจอร์เก้นคล็อปก็เคยเห็นสัมภาษณ์เหมือนกันนะครับว่าจะสื่อว่าสาเหตุอะไรที่ไม่เอาเกเช่เป็นเพราะอีกฝ่ายไม่ได้ตัดสินใจมาร่วมงานกันกับตนแบบทันทีซึ่งก็อาจเป็นเพราะเขาลังเลกับการที่ตอนนั้นลิเวอร์พูลไม่ได้เล่นในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกโดยเขาเคยให้สัมภาษณ์ว่ามันอาจจะไม่ถึงขั้น 100% แต่การที่เราไม่ได้เล่นในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกในปีหน้าอาจจะมีผลสัก 80% ดังนั้นถ้าผมเจรจากับนักเตะคนไหนแล้วถ้าเขาพูดกับผมขึ้นมาว่าถ้าปีหน้าคุณได้เล่นยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกผมก็คงจะสนใจก็ได้แล้วก็ผมก็จะวางสายทันที ท้ายที่สุดแล้วนะครับนั่นก็เป็นการตัดสินใจที่ผิดพลาดของเกเช่จนถึงณตอนนี้เขาก็ไม่สามารถกลับไปฉายแววเด่นเหมือนตอนที่โด่งดังใหม่ๆได้เลยนะครับความน่าเสียดายที่ลิเวอร์พูลอดได้ตัวมาร่วมทีมอยู่ที่0คะแนนจากคะแนนเต็ม5คนสุดท้ายนะฮะเบนซิดเวลแบ็กซ้าย หลังจากที่แพ้เซบีย่าในนัดชิงชนะเลิศของยูฟ่ายูโรปาลีกประจำฤดูกาล 2015-2016 มันก็เห็นได้ชัดว่าลิเวอร์พูลต้องการแบ็กซ้ายคนใหม่ซึ่งก่อนเปิดซีซั่น 2016-2017 เจอร์เก้นคล็อปก็พยายามอย่างหนักที่จะคว้าตัวเบนซิดเวลมาจากเลสเตอร์ซิตี้ให้ได้ อย่างไรก็ตามแล้วสุดท้ายพวกเขาก็ไม่สมหวังโดยว่ากันว่าเป็นส่วนหนึ่งเพราะลิเวอร์พูลเสนอค่าตัวไปให้กับเลสเตอร์ซิตี้7ล้านปอนด์เท่านั้นแต่เลสเตอร์ต้องการ10ล้านปอนด์ซึ่งหลังจากนั้นไม่นานซิดเวลก็ต่อสัญญากับเลสเตอร์ซิตี้ทันทีถึงกระนั้นลิเวอร์พูลก็ไม่ต้องเสียดายมากนักที่อดได้แข้งรายดังกล่าวนะครับเพราะพวกเขาไปคว้าตัวแอนดรูโรเบอร์สันมาจากฮัลซิตี้ได้ในปี 2017 และตอนนี้ดาวเตะชาวสกอตแลนด์ก็ทำผลงานได้ดีมากๆจนเหนือกว่าซิดเวลไปแล้ว โดยความน่าเสียดายที่ลิเวอร์พูลอดได้ตัวมาร่วมทีม0คะแนนจากคะแนนเต็ม5 นี่คือ 5 นักเตะนะครับที่พวกเราพลาดคว้าตัวมาสู่ลิเวอร์พูลของพวกเรานะครับผมเชื่อลึกๆนะฮะว่าบอสของพวกเรามีเป้าหมายใหม่หรือว่ามีแผนการอะไรใหม่ๆอยู่เสมอนะฮะแล้วก็สมเหตุสมผลด้วยนะครับจะซื้อใครสักคนหนึ่งแฟนๆก็รอลุ้นนะฮะพวกที่พลาดมาอย่างติโบเวเนอร์หรือไม่คนก่อนหน้านั้นก็ไม่ต้องไปเสียดายนะครับเพราะยังไงแล้วเจอร์เก้นคล็อปของพวกเรานี่ก็เป็นนักปั้นมือทองนะฮะ